สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับศูนย์จำหน่ายรถไถรถเกี่ยวมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงทางการเกษตรครบวงจรครับวันนี้นะครับพาเพื่อนๆนะครับมาดูสินค้าที่หน้าร้านของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวตอนนี้นะครับมีในสต็อกทั้งหมดห้าคันนะครับเก้าสิบสามก็มีเลยเก้าสิบสามกำลังล้างอยู่นะครับอ่าแล้วก็จะมีเจ็ดสิบนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบเนี่ยสักประมาณสามคันนะครับแล้วก็จะมีรถเกี่ยวยันม่านะครับ วาย เอช เจ็ดร้อย หนึ่งคันนะครับอ่ะรถเกี่ยวนะครับสำหรับเจ็ดสิบราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับส่วนตู้แอร์นะครับเช็คร้อยเช็คเต็มระบบแบบนี้นะครับก็จะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับเช็คร้อยเช็คเต็มระบบนะครับอ่าส่วนรุ่นใหญ่นะครับเรามีรถไถนะครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับรุ่น เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับแปดสิบห้าแรงม้า ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับรถตักมีหนึ่งคันครับรถตักมีหนึ่งคันนะครับตัวนี้จะเป็นรถตัก แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับราคาก็จะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเครื่องอัดฟางนะครับที่ร้านเรามีอยู่สองเครื่องนะครับก็จะมี อ่า เอช บี หนึ่งสามห้า นะครับเครื่องสภาพใหม่เลยครับเครื่องปีหกหกเครื่องนี้ก็จะอยู่ที่ อ่า สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับส่วน เอช บี หนึ่งสามศูนย์ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทถ้วนนะครับอ่ะมาดูในด้านของรถไถกันบ้างนะครับรถไถเราก็มีหลายรุ่นหลายคันนะครับรถไถเราสามารถผ่อนดาวได้เฉพาะของยันม่าแค่เท่านั้นนะครับส่วนในในตัวของคูโบต้าเนี่ย หรือว่านิวฮอลแลนด์เนี่ยก็จะขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสเท่านั้นนะครับเนี่ยครับมีทั้งรุ่นใหญ่นะครับ เอ็ม ยู ก็มีนะครับ เอ็ม ห้าพัน ก็มีนะครับมี หลากหลายรุ่นหลากหลายคันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับอยากได้ไว้ใช้งานเนี่ย รถเรามีสวยๆนะครับให้กับลูกค้าเลยนะครับตัวนี้นะครับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับอ่า นี่ครับ แอล ห้าสิบ นะครับ แอล ห้าสิบ ในสต็อกนะครับในระบบก็จะเหลืออยู่สองคัน สี่สิบเจ็ด นะครับจะมีอยู่สามคันครับนี่ สี่สิบห้า ก็มีให้เลือกอยู่สามคันนะครับหรือว่าอิสกินะครับอ่าอิสกิมีหนึ่งคันช้างศึกสี่สิบนะครับสี่สิบมีทั้งหมดประมาณในสต็อกประมาณห้าคันมีรุ่น ดี ที สองคันนะครับ เอส พี จะมีอยู่สามคัน นะครับยันมาสามสิบเก้าแรงน่าจะมีร่วมๆประมาณ สี่ถึงห้า คันนะครับนี่สามสิบหกเหลือหนึ่งคันครับวันนี้ติดจองไปหนึ่งคันนะครับแล้วก็สามสิบสอง เอส พี เหลือหนึ่งคัน นะครับสามสิบสี่มีหนึ่งคันนะครับรุ่น B บี ยี่สิบสี่ บี ยี่สิบเจ็ด นะครับ บี ยี่สิบเอ็ด มีครบเลยนะครับสำหรับรถรุ่น B ซีรีส์ B นะครับอ่า วันนี้ก็เก็บเป็นภาพบรรยากาศมุมสูงนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกัน นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในรถของโซน ผ่อนโซนดาวนะครับตัวแรกก็จะเป็น ยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง อาร์ นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว R นะ สภาพสวยรถสองร้อยชั่วโมงนะครับตัวนี้วางดาวประมาณแสนกลางๆนะครับเนี่ยแบบผ่อนสบายๆเลยส่งนานเจ็ดปีนะครับผ่อนยิบผมพูดผ่อนในราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะได้ไม่ได้แบบเช็คเครดิตยุ่งยากนะครับแล้วก็ตัวนี้ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด นะครับนี่ยันมาสามสิบเก้าแรงนะครับจะมีอยู่สองคันตรงนี้นะครับที่ผ่อนดาวได้นะครับยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ มีนะครับยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับมี นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นยันมาห้าสิบเอ็ดแรงตัวนี้ตัดสดนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นโซลิดนะครับ เอส ยี่สิบหก คันนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หรือว่าจะผ่อนก็ได้นะครับวางดาว ห้าหมื่น บาทนะครับวางดาว ห้าหมื่น บาท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นี่ เอส พี นะครับตัวนี้สวยๆเลย นะครับราคาคุ้มนะครับคันนี้ก็จะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ สี่ห้า นะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ แอล สี่สิบ ครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน สี่ห้าศูนย์แปด นะครับตัวนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นี่วันนี้แบบให้ดูในภาพของรวมๆนะครับให้กับลูกค้า เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับใครสนใจอยากสอบถามรถนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงชิ้นใดขนาดใดนะครับก็สามารถ โทรติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับเปิดทำการทุกวันนะครับอ่าเบอร์โทรศัพท์นะครับที่ขึ้นตามหน้าจอเลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีอาณาจักรรถไถรถเกี่ยวมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงทางการเกษตรครบวงจรครับอ่านี่ก็อยู่ติดเส้นถนนหลักนะครับที่รถวิ่งไปนั้นก็จะวิ่งเข้าตัวอำเภอนะครับก็ห่างจากตัวอำเภอประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงผานพวนผานยกล่องผานขุดมันหรือว่าเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวนะครับที่นี่ก็มีครบทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้ไว้ใช้งานอันนี้ก็คือบรรยากาศภาพมุมสูงที่หน้าร้านของเรานะครับสนใจก็สามารถ ทักทายนะครับหรือติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกหางยกร่องหางขุดมันต่างๆนะครับมีครบเลยโรตารี่มือสองนะครับเครื่องปลูกอ้อยมือสองนะครับที่นี่ก็มีครบเช่นกันนะครับร้านณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด